มีคนถามผมมาครับว่าเลขแบบไหนครับใช้แล้วจะเก็บเงินดีที่สุดอยากรู้ต้องชมคลิปนี้เลยครับสำหรับผมนะถ้าเอาหยาบที่สุดก่อนการเก็บเงินเนี่ยคุณลองนึกถึงเลขสติเพราะว่าคิดพิจารณาเยอะจะได้ใช้จ่ายน้อยลงนะครับก็เลือกพวกตระกูลเลขห้าตำแหน่งที่ควรวางอาจจะอยู่ในช่วงสองตัวท้ายเนี่ยดีที่สุดหรืออยู่ในสี่ตัวท้ายเป็นอย่างต่ำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ปัจจัยการใช้ลักษณะของเบอร์กับความต้องการอีกทีเนาะต้องเว้นไว้นิดนึงลักษณะของการใช้เลขห้าถ้าบอกว่าคู่ไหนดีที่สุดเนี่ยแอบพูดยากเนาะมันควรจะต้องเป็นความต้องการของแต่ละบุคคลแต่ถ้าเป็นความต้องการผมผมชอบคู่ปิดท้ายที่ดีที่สุดในใจผมนะตระกูลหนึ่งห้าห้าหนึ่งเพราะหนึ่งห้าห้าหนึ่งเป็นคู่ที่พิเศษนะครับเป็นเหมือนคู่มิตรกันด้วยและเป็นคู่ที่ผมรู้สึกว่าเป็นเลขคู่ห้าคู่ปัญญาคู่เดียวที่เด่นเรื่องเงินที่สุดเพราะปกติเลขห้าเนี่ยจะไม่ได้เด่นเรื่องเงินนะครับถือว่าตรงนี้ดีที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นผมถึงชอบยิ่งถ้าอยู่ปิดท้ายวางสวยๆตัวเชื่อมดีๆกว่านี้ยิ่ง very good เลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะเปลี่ยนเบอร์ก็ลองดูคู่แบบนี้ดูนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการเปลี่ยนเบอร์ต้องเลือกให้เหมาะกับเราจะบอกว่าผมใช้แล้วรวยมันจะไม่เหมาะกับคุณเหมือนรองเท้าเบอร์ผมกับคุณใส่เท้าคุณไม่เหมือนผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนครับควรหาที่ปรึกษาเพื่อวัดไซส์ให้ดีนะครับอยากปรึกษาเรื่องการเปลี่ยนเบอร์อย่าลืมทักหาเราครับปรึกษาฟรีครับที่ decoder หนึ่งห้าเก้า ดอท คอม ครับตลาดเบอร์มงคลศาสตร์อาจารย์นิติกิจพร้อมใบการันตีครับ